ในบูธ เอ็ม จี ท่านจะได้พบกับ New MG MAXUS ไนน์ รถ Luxury MPV ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ เจ็ด ที่นั่ง เป็นรถพวงมาลัยขวาคันแรกของประเทศไทยและของอาเซียน โดดเด่นด้วยหลังคา Dual Panoramic Sunroof ที่ยาวจนถึงด้านหลัง ทำให้ห้องโดยสารนั้นดูโปร่งโล่ง ท่านสามารถสัมผัสความสะดวกสบายครั้งใหม่ ด้วยเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารปรับอัตโนมัติ สี่ ทิศทาง และเบาะนั่งแถวที่ สอง แบบ วี ไอ พี Captain Seat ที่มีทั้งระบบบันทึก ระบบนวด และสามารถปรับระดับอุณหภูมิได้ตามความต้องการ New MG MAXUS ไนน์ จะมอบประสบการณ์ MPV ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มประสิทธิภาพด้วยมอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวส์ที่ให้ระยะวิ่งสูงสุดที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร New MG MAXUS ไนน์ จะมีให้เลือก สอง รุ่นคือ รุ่น X Luxury และรุ่น V Super Luxury